สวัสดีครับ ผมแสงปฏิวัติเรืองศรีครับ ก็ช่วงนี้ก็ห่างหายจากวงการไปนานนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ประกอบธุรกิจ ค่อนข้าง เยอะมากครับตอนนี้นะครับ ทั้งธุรกิจ ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ก็ยังมีคน ทักอยู่เสมอว่าอุ้ยทำไมหน้าตาสดใสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า วันหนึ่งนะครับ มีโอกาสได้เดินทางไปธุรกิจที่เมืองนอกครับ ที่ต่างประเทศครับ ก็ ไปเจอเพื่อนนะครับ ซึ่งเป็นคุณหมออยู่ที่นู่นนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ คุณหมอทักว่า เอ้าแสงทำไมอยู่โซมากเลย ผมก็เลย มานั่งคิดดูนะครับว่า สรุป เพื่อนๆที่เมืองไทยทักว่าผมดูดี แสดงว่าเขาเกรงใจเราใช่ไหมครับ แต่เพื่อนต่างชาติเขาเป็นคนที่แบบคิดอะไรแล้วเขาพูดจริงพูดตรงอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่ค่อยรักษาน้ำใจเรานะครับ คุณหมอก็บอกว่าแสงยูไม่ค่อยได้พักผ่อนใช่ไหมบอกใช่ครับ ผมนอนน้อยมากฮะทำธุรกิจเยอะและนอนน้อย หมอก็เลย ให้ครีมมาตัวหนึ่งนะครับ บอกว่า ให้ผมเอาไปทาเลย ทาที่ไหนรู้ไหมครับ ทาที่ชีพจร แต่ทำให้หน้า นะครับ ผมก็เลยงงอะไรทายาอะไรทาชีพจร แต่หน้า แต่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับ เป็นคนที่แบบว่า เชื่อคนยากมากครับ แต่ด้วยความเกรงใจก็เลย เอากลับมานะครับ แต่เอากลับมาเมืองไทยก็ไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่าก็ทำงานตลอดนะครับ นอนน้อยเฉลี่ยผมนอนมาวันหนึ่งประมาณ 3-4 ชั่วโมงเองครับ นอนน้อยมากนะครับ มีวันหนึ่งกลับมาจากงานแล้วแบบ เครียดมาก นอนไม่ค่อยหลับครับ ก็เลยคิดได้โอ้ลืมไปมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นคุณหมอได้ให้ครีมมาตัวหนึ่งเอามาใช้ ก็เลยลองครับ ลองเอามาทาดู ทาที่คอนะครับที่ชีพจร ประมาณสัก10 นาทีไปส่องกระจก หน้าผมเบี้ยวไปฝั่งนึงเลยครับ คือฝั่งที่ทานะครับ ฝั่งที่ทาเนี่ย หน้าเบี้ยวเลย หน้าแบบยกกระชับเป็นวีขึ้นไปเลยครับ ผมก็เลยตกใจ เฮ้ย มัน Amazing มาก แล้วกลัวว่าถ้าเกิดหน้าเบี้ยวไปฝั่งหนึ่งทำไง ก็รีบเอามาทาอีกฝั่งหนึ่งครับ สรุปหน้าผมยกกระชับเลยครับ คือธรรมดาครับมนุษย์เวลาเรา ทำงานหนักๆพักผ่อนน้อยๆนะครับ อายุเยอะๆ ขึ้นเลข5นะครับ ยิ่งขึ้นเลข5นะครับ ยิ่งแน่นอนครับว่า มาก่อนเลยครับเหนียงรอยย่นรอยตีนการอยเหี่ยวย่นทั้งหลายนะครับ มันมาแน่นอนนะครับไม่ว่าเฉพาะคนที่อายุเลข4เลข5วัยรุ่นก็มีโอกาสที่จะเป็นได้นะครับ ถ้าเกิดพักผ่อนน้อยนะครับ ทีนี้เมื่อผมได้ครีมตัวนี้มาผมรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับก็เลย โทรไปบอกคุณหมอนอนไม่หลับเลยนะโทรไปบอกคุณหมอที่เป็นเพื่อนต่างชาตินะครับบอกว่า ผมทำยังไงผมอยากได้เยอะๆผมต้องการเอามาให้เพื่อนฝูงให้ญาติพี่น้องนะครับได้เทสกันบ้างนะครับก็คือคุณหมอก็ส่งมาให้แบบเยอะหลายกระปุกเหมือนกันนะครับสรุปส่งมาแล้วผมก็เลยเอาไปให้ญาติพี่น้องเพื่อนๆเทสกัน สรุป ได้คำตอบเดียวกันเลยครับว่า มันเทพมากครับมันสุดยอดมากครับ ผมก็เลยโอ้ ในเมื่อผมมีสิ่งดีๆมีของดีๆมีครีมดีๆผมต้องทำไงครับต้องบอกต่อไงครับ ผมก็เลย บอกกับคุณหมอว่าผมต้องการเป็นตัวแทน นะครับและถูกต้องทุกอย่างนะครับต้องมีอย.ต้องมีทุกอย่างถูกต้องนะครับก็ดำเนินการ ขอกันจนในที่สุดก็ได้อย.นะครับ และก็สินค้าก่อนที่จะ สู่ประชาชนนะครับผมได้เทสมาอย่างดีแล้วนะครับว่ามันเทพจริงๆนะครับและมันดีจริงๆนี่คือสินค้าของเรานะครับ ครีมของเรานะครับคือ Pro Z หรือ Pro Z ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณจะเรียกนะครับ ทาแค่ชีพจรนะครับ รอยที่คอผมนะที่เหี่ยวย่นทั้งหลายตอนนี้ หายหมดครับ แล้วก็ เหนียงฮะเหนียงยิ่งถ้าเราอ้วนขึ้นนะฮะตรงนี้มันจะย้อยเลยนะครับของผม หมดนะครับไม่ต้องไปโบท็อกไม่ต้องไปฟิลเลอร์ไม่ต้องไปร้อยไหมครับและนี่ครับนี่คือสุดยอดของความเทพครับ Pro Z หรือ Pro Z ครับ
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอีกหนึ่งสาวสวยนะคะผู้ใช้โปรแซของเรานั่นเอง เดี๋ยวให้สาวสวยของเราแนะนำตัวเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออนุสราศรีอบมานะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าแก้วค่ะ
และตอนนี้นะคะน้องแก้วทำอะไรอยู่เอ่ยเรียนอยู่หรือว่าทำงานแล้ว
ก็เรียนด้วยค่ะ แล้วก็ทำงานด้วย
ทำงานเป็นอะไรเอ่ย อันนี้บอกว่าสวยๆแบบนี้เดาวงการหรือเปล่า
ก็มีรับเป็นพริตตี้บ้างค่ะเวลาว่างๆ
ค่ะ
หรือว่าปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นพริตตี้แบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าเป็นวงการที่เขาแข่งกันสวยใช่ไหม
ใช่เลย
โอ้โห อย่างนี้ไปทำได้มีแบบทำศัลยกรรมอะไรอย่างนี้กับเขาบ้างไหม ไปแบบฉงฉีดอะไรอย่างนี้มีบ้างไหม
ก็เคยนะคะ อืมเคยค่ะเคยฉีดโบท็อกซ์ค่ะ
โบท็อกคือเราอยากให้หน้าเรียวใช่ไหมเฮ้ยแต่นี่ก็เรียวแล้วนะ
ใช่ คือว่าตอนนั้นเนี่ย หน้ามันจะออกแบบเราจะมีคางสองชั้นที่เขาเรียกว่าเหนียงกัน
อ่านะคะคือแต่ก่อนมีเหนียง
ใช่
เอางี้ละกันบอกสารภาพมาตรงๆ แต่ก่อนหน้าบานกว่านี้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้คือเรียวนี่เพราะโปรแซหรือเปล่า
ก็ตอนนี้ก็เลิกฉีดโบท็อกไปแล้วค่ะได้ประมาณสัก เกือบ1 ปีได้ค่ะ
อ
แต่โปรเซสเนี่ยเพิ่งเริ่มใช้ได้ประมาณ2
ืม
เดือน
เฮ้ยเรียวมากนะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนะดูหน้าน้องแก้วของเรานะคะ คืออันนี้ในส่วนของโบท็อกเนี่ยอันนี้ยอมรับเลยว่าแก้มยุ้ยเองก็เคยฉีดนะ เจ็บมากใช่ไหม
ใช่ค่ะเจ็บ
แล้วอันนี้บอกเลยว่าแบบคือสำหรับใครนะที่อยากจะสวยนะคะ มันมีวิธีค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่าวันนี้นะคะเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นนาโนเทคโนโลยีนะที่จะซึมซาบเข้าสู่ผิวของคุณได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้เข็มจิ้มหน้าไม่ต้องเจ็บนะคะกับโปรแซของเรานั่นเองใช่ไหมคะแล้วยังไงคะน้องแก้วได้เริ่มใช้ครั้งแรกแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เริ่มแรกที่ใช้เนี่ยเราฟังเพื่อนมาก่อนเรายังไม่เชื่อ
อ่ะ
เพื่อนเอามาให้ลอง test ดูว่า
ค่ะ
15 นาทีเนี่ย หน้ามันจะยกเลยนะอะไรอย่างงี้
อ่ะแล้วตอนนั้นเราตอนที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันเรียวขึ้นจริงๆอ่ะเรารู้สึกยังไง
รู้สึกแบบเฮ้ยคือคางมันดูชัดชัดขึ้นอ่ะคือตรงนี้มันยกขึ้นไปละคางมันเลยดูชัดดูหลัง
อ่ะฮะ แล้วเวลาตอนที่เพื่อนเขาลองให้เราดูนี่คือแบบคือเห็นชัดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่เขา test ให้เราดูคือเขาทาแค่ข้างเดียวก่อน
แล้วคือตอนนั้นหน้าเราแบบยังบานๆอยู่ด้วยใช่ไหม <laughs> เอ้ยขอโทษโอ้ยโอ้โอ้โอ้ sorry
ก็คือว่าไม่ได้ฉีดโบท็อกมาไม่ได้ฉีดโบท็อกมานานก็ค่อนข้างที่จะมีแก้มอะค่ะ
หยาบคายมากเลย อ๋อ ค่ะนะคะก็พอเฮ้ยพอเราเห็นแล้วแหละว่า มันเห็นชัดภายในครั้งแรกเป็นไงตัดสินใจซื้อมาลองที่บ้านเลยใช่ไหม
บอกเพื่อนซื้อที่ไหน <laughs> ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน
นี่ นะคะ ก็เลยได้ลองใช้
ใช่ค่ะก็เริ่มใช้ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
อันนี้กี่เดือนนะเมื่อกี้ 2 เดือน2
2 เดือนได้ค่ะ
เดือนค่ะคุณผู้ชมเห็นหน้า เรียวๆแบบนี้นะทางทีมงานคะเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีรูปนะคะ <laughs> สมัยน้องแก้ว สมัยยังใสๆเลย <laughs> ช่วยรบกวนแบบ before after ให้นิดนึงนะเพราะอันนี้บอกเลยว่าตัวนี้เรียวมากนะคะแล้วในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์โปรแซของเรานะคะเดี๋ยวให้น้องแก้วนะคะ
ได้ค่ะได้
present นิดนึงละกันนะคะเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านบอกว่าเอ๊ะ เห็นแบบนี้ อยากจะหน้าเรียวแบบเขาบ้างอยากจะสวยแบบนี้บ้างทำยังไงบ้างคะ test เลยค่ะ ขั้นตอนในการใช้โปรแซของเรานี่กระปุกก็จะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะ
สำหรับแก้วนะคะแก้วก็จะ ใช้ทาที่บริเวณหลอดเลือดดำ หรือว่าที่ตรงต้นคอค่ะ
ใช่ค่ะจะเป็นจุดชีพจรอันนั้นคือเราต้องทานะคะก็คือถ้าสมมติว่าเราเอาแต่ลูกไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตกใจนะคะ
ระวัง
เหตุการณ์ปกตินะคะอ่ะ แล้วก็นะคะในส่วนของตัวครีมของเรานะคะ ก็คือนอกจากที่ว่าจะทาตรงจุดที่ประจรตรงคอแล้วนะคะ ก็จะเป็นข้อมือนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ลองเลยค่ะเดี๋ยวให้
อันนี้แก้วลอง test เลยแล้วกันนะคะ
น้องแก้วลอง test กับหน้าดูละกันว่าที่เห็นหน้าเร็วๆแบบนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า 15 นาทีเนี่ยที่แบบว่าเป็น 15 นาทีที่ทำให้น้องแก้วตัดสินใจนะคะ เลือกโปรแซดนะคะมาช่วยนะคะให้น้องแก้วสวยแล้วก็หน้าเรียวแบบนี้นะจ๊ะนะคะทาเลยทาเลยทาเลย
ทาเลยนะงั้นแก้วทาเลยแล้วกัน
ทาเลยนะคะ
อ่า
จริงๆบอกว่าใช้แบบแค่ นิดเดียวนะคะเท่าแบบว่าหัวไม้ขีดแค่นั้นเองนะคะ
ใช่ค่ะนิดเดียวพอ อ่า
ก็เห็นผลแล้วนะคะ
อันนี้แก้ว
วิธีการใช้นะคะก็คือเราจะ
ใช้นวด
ทาตรงจุด
ที่ประจรนะคะที่มันเต้นตรงเนี้ยเขาเรียกว่าหลอดเลือดดำเนี่ยนะคะแก้วจะทาทาทาก็คล้ายๆว่านวดนวดไปด้วยค่ะ
อ่ะฮะ
คือเนี่ยเทคนิคการทาของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันแต่สำหรับแก้วก็จะใช้โกยออกไป โกยตรงนี้ออกไปนะคะเพราะว่าเป็นคนที่มีคางสองชั้นอะเราจึงต้องแบบ
ค่ะ
เอามันออก <laughs> เอามันออกไป
อ๋อมันแบบว่ามันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะแบบว่าแบบ
ใช่ค่ะ
บางคนเขาก็ลูบขึ้น
ใช่บางคนเขาก็ลุกขึ้นแต่สำหรับแก้วแก้วเอาออก
เอาออกเอาออกเอาเหนียงออกเอาเหนียงออก อ่ะ ทันไหมคะลูก
<laughs> ได้ค่ะได้อยู่ค่ะ
ไม่ทันแล้ว <laughs> อ่ะทันอยู่ทันอยู่นิดนึงนะคะ
อ่า ก็จะทิ้งไว้
ทิ้งไว้15นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเรารอดูว่า15นาทีผ่านไปเนี่ยนะคะ หน้าน้องแก้วอีกฝั่งเนี่ยจะเรียวขึ้นขนาดไหนนะคะเดี๋ยวต้องถามน้องแก้วนิดนึงว่าอะไรที่ทำให้ตัดสินใจเปลี่ยนบอกว่าจากการที่ฉีดโบท็อกเนี่ยมาใช้ผลิตภัณฑ์โปรแซดของเรา มันมีความแตกต่างยังไงมันมีข้อดีข้อเรียกว่าอะไรแบบอะไรที่แบบเฮ้ยแบบเนี้ยแหละใช่เลย
ก็คือว่าถ้าแก้วฉีดโบท็อกซ์อย่างเงี้ยนะคะแก้วต้องฉีดทุกๆ6เดือนนะคะ
ค่ะ
แล้วแต่ละ6เดือนเนี่ยแก้วต้องมีค่าใช้จ่าย ก็ครั้งหนึ่งก็หมื่นต้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
หลักหมื่นเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะคะเรียกได้ว่าจะลงทุนจะสวยทั้งทีเนี่ยดิฉันต้องแบบต้องมีเงินทุนที่หนาพอสมควรนะคะแต่ว่าในส่วนของโปรแซดเป็นไงเอ่ย ไม่แพงเนาะ
คุณภาพไม่ต่างกัน <laughs> กับตอนที่แก้วฉีดโบท็อกซ์อะค่ะ
เรียกว่าคุณภาพเดียวกันแต่ว่า
แต่ว่าราคานี่
คนละเรื่องเลย
ใช่แล้ว
แล้วก็นอกจากนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ เป็นไงบ้างที่แบบว่าฉีดไปแล้วแบบ สมมุติว่าเราฉีดโบท็อกเนี่ยเราก็ได้แค่หน้าเรียวใช่ไหม
ใช
แต่ว่าในส่วนของโปรแซดเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
่ใช่
สิวฝ้ากระจุดด่างดำหลายๆอย่างจางลง นะคะรูขุมขนกระชับขึ้นนะคะและที่สำคัญบอกว่าปลอดภัยด้วยนะคะเพราะว่าในส่วนของตัวโปรแซดของเราเนี่ยนะคะก็มีส่วนของเลขจดแจ้งนะคะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคุณมั่นใจได้เลยค่ะว่าใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์โปรแซดของเราเนี่ยนะคะ ชีวิตคุณจะยังโอเคอยู่ <laughs> นะคะเพราะหลายคนบอกว่าเฮ้ยแบบเวลาไปฉีดโบท็อกมาเป็นเหมือนกันไหมหมอจะห้าม อะไรนะห้ามดื่มแอลกอฮอล์
ใช่ห้ามโดนความร้อน
คือแบบคืออันนี้คือตั้งแต่ฉีดมาเนี่ยคือแบบว่าห้ามนอนหลังจากฉีดมา4 ชั่วโมงห้ามนอนคือแบบห้ามนอนห้าม
ห้ามนอนห้ามนอนราบห้ามนอนราบ
นอนราบห้ามออกกำลังกายหลังจากนั้นไปอีกก็ห้ามดื่ม
ห้ามโดนความร้อนห้ามโดนไดร์เป่าผมเป่านี่คือห้ามเลยนะห้าม
อ่ะ ห้ามเอาน้ำอุ่นล้างหน้า
ใช่
คือข้อห้ามเยอะมากหลายสิ่งนานาทั้งปวงคือแบบต้องมานั่งจำแต่ว่ายังไงคะโปรเซสของเราเอาเลยค่ะตามสบายนะคะคุณจะกินอะไรคุณจะโดนความร้อนแค่ไหนไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าในส่วนของตัวโปรเซสของเราจะเป็นนาโนเทคโนโลยีนะคะที่จะซึมเข้าสู่ผิวหนังของคุณนะคะผ่านทางเส้นเลือดเรียกว่าหลอดเลือดดำนะคะน้องแก้วคะ
<chuckles> ค่ะ
อยากให้น้องแก้วฝากถึงผู้ชมนิดนึงนะคะมีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะคะที่อยากมีหน้าเรียวอ่ะ จริงๆแล้วนะคะตอนนี้ การศัลยกรรมมีเยอะแยะมากเลยนะคะก็อยากจะให้เลือกสถานที่ดีๆเพราะว่าบางครั้งไปเจอของที่ไม่มีอย.หรือว่าของปลอมขึ้นมา
ค่ะ
มันจะทำให้จากที่เราอยากหน้าเรียวอย่างเงี้ยนะคะไปเจอน้ำเกลืออย่างเงี้ย
มันจะกลายเป็นหน้าเละนะ
ใช่ค่ะจะทำให้หน้าเราเละ
<laughs> มันจะกลายเป็นหน้าเละเอาง่ายๆ
ใช่ก่อนที่จะใช้อะไรก็ศึกษา นิดนึงนะคะถึง ผลกระทบที่กำลังจะตามมา
แต่นี้ก็เป็นว่านะคะใครที่บอกว่าไม่อยากเสี่ยงเอางี้ละกันนะคะไม่อยากเสี่ยงนะคะวันนี้ค่ะ โปรแซดอย่าลืมนะคะติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนะจ๊ะอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องแก้วมากๆนะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สำหรับครั้งหน้านะคะคุณผู้ชมเราจะไปเจอนะคะกับนะคะเคสไหนนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามชมแต่ว่าวันนี้นะคะดิฉันกับน้องแก้วนะคะขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในเทปหน้าบ๊ายบายค่ะ